บทนำ ตำนาน DR-Z สี่ร้อย ที่กลับมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ Suzuki DR-Z สี่ร้อย S ถือเป็นหนึ่งในไอคอนของรถมอเตอร์ไซค์ Dual Sport Dual Purpose ที่ได้รับความนิยมมายาวนานหลายทศวรรษ ด้วยฐานเสียงเครื่องที่ให้แรงบิดดี ตัวรถทนทานและนำไปใช้ได้ทั้งบนทางฝุ่นและบนถนน รุ่นปี สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก บางตลาดใช้ชื่อ DR-Z สี่ S DR-Z สี่ร้อย S คือการ redesign ครั้งใหญ่ของ Suzuki ที่ยกเครื่องทั้งเครื่องยนต์โครงรถและระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้รองรับมาตรฐานสมัยใหม่ทั้งเรื่องการฉีดเชื้อเพลิง อี เอฟ ไอ Ride by Wire และตัวเลือกอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม ทำให้ DR-Z กลับมาแข่งขันได้กับคู่แข่งยุคใหม่อย่าง เค ที เอ็ม Yamaha Husqvarna และอื่นๆ ภาพรวมสเปคหลัก สรุปแบบกระชับ ข้อมูลต่อไปนี้อ้างอิงจากสเปคอย่างเป็นทางการและรีวิวทดสอบ เครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร สี่ จังหวะ ดี โอ เอช ซี สูบเดี่ยว ระบายความร้อนด้วยน้ำ Liquid Cool ระบบเชื้อเพลิง หัวฉีด อี เอฟ ไอ ขนาดลิ้นเร่งเครื่องหมายตัวหนอน สี่สิบสอง มิลลิเมตร พร้อมระบบ Ride by Wire ในรุ่น redesign ระบบส่งกำลัง เกียร์ ห้า สปีด บางการรีวิว ข้อมูลระบุ ห้า สปีดสำหรับการใช้งานบนถนนและทางฝุ่น กำลัง แรงบิด ค่าที่ผู้ผลิต รีวิวระบุ ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ประมาณ ที่รอบเครื่องยนต์กลางสูงและแรงบิดรอบกลางที่ตอบสนองดีสำหรับการขี่ทัวร์ ออฟโรด น้ำหนักแห้ง น้ำหนักพร้อมใช้งาน ราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ขึ้นกับอุปกรณ์และรุ่นย่อย ระบบกันสะเทือน เทคโนโลยีโช้คหน้าแบบกลับหัวหรือ Traditional นั้นขึ้นกับรุ่นย่อย ปรับเซตมาเพื่อใช้งานทางฝุ่นและบนถนนได้สมดุล ยาง ขอบล้อ หน้า ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หลัง สิบแปด นิ้ว มาตรฐาน Dual Sport เพื่อการขี่ออฟโรดและใช้งานบนถนนร่วมกัน ข้อมูลข้างต้นเป็นจุดยืนสำคัญของรุ่น redesign ซึ่งซูซูกิทำการปรับปรุงอย่างเป็นระบบเพื่อให้ DR-Z กลับมาแข็งแรงทั้งทางฝุ่นและการใช้งานบนถนน การเปลี่ยนแปลงสำคัญในรุ่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ทำไมรุ่นนี้จึงน่าสนใจ หนึ่ง เครื่องยนต์ใหม่และระบบจ่ายเชื้อเพลิงแบบ อี เอฟ ไอ บวก Ride by Wire จากเดิมที่เป็นคาร์บูเรเตอร์หรือจ่ายเชื้อเพลิงแบบเก่าในรุ่นก่อน หลายตลาดได้รับรุ่นเครื่องยนต์ สามร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตรที่ปรับแรงม้าและแรงบิดให้ดีขึ้น รวมถึงความประหยัดและการตอบสนองคันเร่งที่เรียบขึ้น ด้วย Ride by Wire ผู้ผลิตสามารถใส่โหมดการขับขี่หรือการควบคุมอัตราการจ่ายเชื้อเพลิงได้ ขึ้นกับออปชั่น สอง โครง เฟรม ใหม่แบบ Twin Spar โครงเหล็กที่ปรับจูนให้สมดุล ให้ความมั่นคงทั้งในทางตรงและการเข้าโค้ง ขณะเดียวกันยังรักษาความคล่องตัวสำหรับทางฝุ่น สาม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น บางรุ่นมี Slipper Assist Clutch เอ บี เอส แบบเปิด ปิด On Off สำหรับการขี่ออฟโรดและการตั้งค่าช่วงล่างที่ทันสมัยขึ้น สี่ รุ่นย่อยและออปชั่น เช่น DRZ ซี เอส บวก มีรุ่นย่อยที่มาพร้อมอุปกรณ์เสริมเช่นกัน เช่นชุดออปชั่นสำหรับทัวร์ล้อ slip-on หรือเซตอัพพิเศษที่ขายแยกเป็นแพ็กเกจ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ทำให้ DRZ ไม่ได้เป็นเพียง โมเดลเก่า แต่มุ่งสู่การเป็น Dual Sport สมัยใหม่ที่มีความยืดหยุ่นใช้ได้ทั้งในเมือง ทางไฮเวย์และเส้นทางฝุ่น รายละเอียดเชิงเทคนิคแบบละเอียดยิบสำหรับคนชอบสเปค ความจุกระบอกสูบ สามร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สามร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ระบบวาล์ว DOHC สี่ วาล์วให้แรงม้าและรอบเครื่องที่ย่านใช้งานกว้าง อัตราส่วนการอัด Compression Ratio ประมาณ สิบเอ็ด หนึ่งต่อ หนึ่ง ขึ้นกับสเปคตลาด หัวฉีด สี่สิบสอง มิลลิเมตร พร้อมหัวฉีดหลายรู Multi-Hole Injector เพื่อการจ่ายเชื้อเพลิงที่ละเอียด ระบบคลัตช์แบบ wet multiplate พร้อม slipper assist ในรุ่นย่อยบางตัว เฟรม Steel Twin Spar Frame ออกแบบให้คงความแข็งแรงแต่ลดการสั่นสะเทือน น้ำหนัก ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม ขึ้นกับอุปกรณ์และใส่อุปกรณ์เสริม ความสูงเบาะมาตรฐาน Dual Sport ค่อนข้างสูงเพื่อการเคลื่อนที่บนทางฝุ่น รายละเอียดตัวเลขสูง ต่ำขึ้นกับการตั้งค่าช่วงล่าง อ้างอิงการออกแบบ Dual Sport ทั่วไป หมายเหตุ ตัวเลขละเอียดเช่นแรงม้า แรงบิดอาจต่างกันเล็กน้อยตามมาตรวัดหรือการวัดของแต่ละตลาด อ่านรีวิวการทดสอบเพื่อข้อมูลเชิงประจักษ์เพิ่มเติม การขี่จริง ความประทับใจจากรีวิวและการใช้งานจริง รีวิวจากสื่อเฉพาะทาง Dirt Rider Rider Magazine a d v Rider เป็นต้น ให้ความเห็นว่า DRZ ซี เอส เวอร์ชันใหม่มีลักษณะ แรงบิดต่อเนื่อง เครื่อง สามร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร ให้แรงบิดใช้งานได้ดีในย่านรอบกลาง ซึ่งเหมาะกับการออกทริปและการปีนทางชันในเส้นออฟโรด การตอบสนองคันเร่งเรียบขึ้น ด้วยระบบ Ride-by-Wire และหัวฉีด จึงมีการจ่ายน้ำมันที่เสถียรกว่าเดิมเมื่อเทียบกับคาร์บูเรเตอร์รุ่นเก่า การใช้งานบนถนน ขี่ได้สบายที่ความเร็วปานกลาง เช่น หกสิบถึงแปดสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในการทดสอบสหรัฐบางรีวิว แต่ลมปะทะและการป้องกันลมยังคงเป็นสไตล์ Dual Sport ต้องติดตั้งชิลเสริมถ้าจะขี่ไกล ช่วงล่างและการควบคุม setting ของโช้คได้รับการจูนให้ใช้งานแบบผสม พอรับทั้งการซับแรงฝุ่นและการเข้าโค้งบนถนน แต่ผู้ขี่ที่เน้นทางฝุ่นหนักอาจยังต้องการการปรับแต่งเพิ่มเติม สรุปคือรุ่นใหม่นี้พยายามเดินสายกลาง ขี่สนุกทั้งทางฝุ่นและถนนแต่หากต้องการสมรรถนะทางฝุ่นขั้นสุดหรือความเร็วบนถนนระดับ sport touring อาจมีตัวเลือกอื่นที่เหมาะกว่า ขึ้นกับการใช้งานจริงของคุณ การซื้อและราคาในประเทศไทย ภาพรวม ข้อมูลราคาจากเว็บไซต์ Special ชัย รวมรถในไทยระบุราคา ประมาณ สองแสน หกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับบางเวอร์ชัน อาจเป็นการประมาณหรือราคานำเข้า อย่างไรก็ตามราคาจริงในไทยอาจขึ้น ลงตามภาษีนำเข้า ค่าขนส่งและสต็อกของตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ในตลาดสหรัฐ ออสเตรเลียมีการประกาศ เอ็ม เอส อาร์ พี ประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ถึง เก้าพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ขึ้นกับรุ่นย่อยเช่น ดี อาร์ แซด ซี เอส บวก ซึ่งถ้าคำนวณแปลงสกุลเงินและบวกค่าขนส่ง ภาษีนำเข้า ราคาขายในไทยจะสูงกว่าตัวเลข เอ็ม เอส อาร์ พี เบื้องต้น คำแนะนำ หากคุณสนใจซื้อในไทยให้ติดต่อ Suzuki Motor Thailand ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ หรือดีลเลอร์มอเตอร์ไซค์ที่นำเข้าแน่นอน เพื่อขอใบเสนอราคาการรับประกันหลังการขายและข้อมูลสต็อก ราคาที่ประกาศออนไลน์บางครั้งเป็นราคา estimate เท่านั้น อุปกรณ์เสริมที่น่าสนใจสำหรับ DR-Z สี่ศูนย์ศูนย์ เอส เพื่อการใช้งานในไทย หนึ่ง ชิลหน้า บังลมแบบทัวร์สำหรับขี่ทางไกลและการป้องกันลม สอง แร็กรถและกล่องเก็บของสำหรับทริปท่องเที่ยว เดินทาง สาม การ์ดป้องกันเครื่อง กันล้ม skid plate crash bar สำหรับเส้นทางหิน ทางฝุ่น สี่ ยางสำหรับทางฝุ่นผสม Dual Sport Tire ที่ทนทานและยึดเกาะดีในสภาพไทย ห้า เปลี่ยน setting โช้คถ้าต้องการ ride height หรือตอบสนองแบบออฟโรดหนัก อุปกรณ์เหล่านี้ช่วยยกระดับการใช้งานให้เหมาะกับสภาพถนนและแนวทางการขี่ในไทย ทั้งขี่เที่ยวขี่ทางฝุ่นและขี่ในเมือง ไฮเวย์ การบำรุงรักษาและคำแนะนำเพื่ออายุการใช้งาน ตรวจเช็คระบบฉีดเชื้อเพลิงและเซ็นเซอร์ หัวฉีด อี เอฟ ไอ และระบบ Ride by Wire ต้องการการบำรุงรักษาตามศูนย์ที่เชี่ยวชาญ หลีกเลี่ยงการแก้ไขแบบ ดี ไอ วาย ที่ไม่ถูกวิธีเพราะจะทำให้การตอบสนองคันเร่งเพี้ยนได้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะ เครื่อง สามร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เซนติเมตร เป็นแบบสมัยใหม่ควรรักษาการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและกรองให้ตรงตามคู่มือ ดูแลโซ่และสเตอร์ การขี่ฝุ่นชื้น โคลนในไทยทำให้โซ่สึกเร็ว ล้างและทาน้ำมันโซ่เป็นประจำ ตรวจโช้คและเบรก ถ้าขี่ทางฝุ่นบ่อยๆ ควรเช็คลูกสูบโช้ค ซีลและผ้าเบรกบ่อยขึ้น การเข้าเช็คระยะกับศูนย์บริการซูซูกิหรือช่างที่ชำนาญจะช่วยรักษาประสิทธิภาพและมูลค่ารถยาวนาน ข้อดี สรุป เครื่องยนต์ตอบสนองดีมีแรงบิดใช้งานจริง เป็น Dual Sport แท้ ใช้งานได้ทั้งทางฝุ่นและบนถนนพร้อมข้อดีเรื่องความทนทานของซูซูกิ มีออปชันอิเล็กทรอนิกส์ที่เหมาะกับยุคปัจจุบัน เช่น อี เอฟ ไอ Ride by Wire Slipper Clutch ในบางรุ่น ข้อสังเกต ข้อด้อย ราคาน่าจะสูงขึ้นเมื่อเข้าตลาดไทย หากนำเข้าจากต่างประเทศ ภาษีนำเข้า ค่าขนส่ง ถ้าคุณเน้นทางฝุ่นระดับโปรอาจต้องปรับเซตช่วงล่างหรือเปลี่ยนชิ้นส่วนเพิ่มเพื่อรองรับการใช้งานหนัก เปรียบเทียบสั้นๆกับคู่แข่งใน segment เค ที เอ็ม สามร้อยเก้าสิบ อี เอ็กซ์ ซี อาร์ หรือเวอร์ชัน Enduro เค ที เอ็ม มักจะเน้นน้ำหนักเบาและกำลังเครื่องยนต์สูงเมื่อเทียบต่อ ซี ซี ในขณะที่ ดี อาร์ แซด มอบความทนทานและการใช้งานแบบอเนกประสงค์มากกว่า Yamaha ดับเบิลยู อาร์ ซี อาร์ เอฟ สามศูนย์ศูนย์ แอล ขึ้นกับรุ่น คู่แข่งจากญี่ปุ่นอาจมีจุดเด่นเรื่องเทคโนโลยีช่วงล่างหรือน้ำหนักที่เบาแต่มีซีซีที่ต่างกัน Honda อื่นๆ จะมีสไตล์การขี่และสเปคที่ต่างกันไปตามแนวทางการตลาด แต่ ดี อาร์ แซด ยืนจุดแข็งที่ความสมดุลของเครื่องและความพร้อมใช้งานทั้งถนน ฝุ่น การเปรียบเทียบขึ้นกับปีรุ่นและรุ่นย่อย แนะนำให้เทียบสเปคเป็นตัวต่อตัวก่อนตัดสินใจ สรุป ใครควรซื้อ DR-Z สี่ศูนย์ศูนย์ เอส สองพันยี่สิบหก ผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ใช้งานได้ทั้งทางฝุ่นและบนถนนแบบ เอาอยู่ ตัวเดียวเสร็จ ขี่ทริปขี่เที่ยวขี่เมืองได้ดี คนที่ต้องการเครื่องยนต์ทนทานมีแรงบิดใช้งานจริง และสะดวกต่อการดูแลรักษาในระยะยาว ผู้ที่ยินดีจ่ายเงินเพิ่มสำหรับเทคโนโลยีสมัยใหม่ อี เอฟ ไอ Ride by Wire และการปรับแต่งที่มากขึ้นในรุ่นย่อย หากคุณต้องการรถที่เน้นสนามแข่งหรือออฟโรดขั้นโปร อาจมีตัวเลือกเฉพาะด้านที่ดีกว่า แต่ถ้าต้องการรถสารพัดประโยชน์สำหรับเมือง ทางไฮเวย์และเส้นทางท่องเที่ยว DR-Z สี่ เอส DR-Z สี่ศูนย์ศูนย์ เอส รุ่น สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก แหล่งข้อมูลอ้างอิงสำคัญ อ่านเพิ่มเติม หน้าสเปคอย่างเป็นทางการของ Suzuki ข้อมูลรุ่นใหม่ สเปคเครื่องยนต์ รีวิวและบททดสอบจากสื่อมอเตอร์ไซค์ Dirt Rider Rider Magazine a d v Rider First Ride รีวิวการขี่ ข้อมูลรุ่น ราคาในตลาดไทยจากเว็บไซต์รวมรถ Estimate รายงานสเปคและบทความ First Look First Ride สำหรับรุ่น สองพันยี่สิบหก Dirt Rider Arthur Outlet